เทล เทลจ๋าปึ๊บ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 พุ่ง ลาดลาดเรียบร้อยไม่ได้ลาดครับเพราะว่าผมมาเก็บเองครับผมเฮ้ยตอนนี้มีคนเลือดน้อยครับมีคนหลงครับปาดเรียบร้อยครับตายสองฮะ double kill มาแล้วตอนนี้ขอเดินอ้อมก่อนนะครับผม รู้สึกว่าอารัมกำลังหิวโหยเอ้ยเจอไบก่อนนะครับผมแล้วก็ปาดไปครับ triple kill ครับผมเหลืออารัมครับ อารัมนี่ครับปาดไปก่อนครับ สี่ตัวครับผมเหลือเอมิลี่โอ้โหเอมิลี่มันเตะแรงแต่ว่าผมมีอลิสมาช่วยครับผมเรียบร้อยครับผม mega kill อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บพี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบราคาเริ่มต้นเพียงสามสิบบาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่าสองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์เครดิตดีรีวิวเยอะทุก ไอ ดี มีประกันหลักการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อนย้ำราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขายมีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม มาแล้วตุ่นมากระพอยบริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดเติมเกมราคามิตรภาพไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกงกดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนกดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ไอ ดี คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ไอ ดี ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้นเพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ จี จี Channel กันอีกแล้วครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด ห้า วี ห้า นะครับคุณผู้ชม โอเคครับวันนี้ก็มากับ เอ่อน้องเคนคุงในร่าง batman นะครับคุณผู้ชมก็คือแบบ ไม่มีใครแบนฮะผมก็เลยแบบกดมาสักหน่อยอ่ะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงทำไมเจ้าไม่แบนกัน <laughs> เพราะว่าตัวมันโหดมากเลยนะครับเพื่อนๆไปครับเราก็ รีบ ฟาร์มฝั่งเราเลยแล้วกันนะครับผมรีบกด punish ทิ้งไปก่อนเลยนะครับนี่มาแล้วเห็นไหม แล้วผมก็จะ อ้อมครับ ไปขโมย เลดเขาสักกันหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเห็นมั้ยล่ะเห็นมั้ยล่ะว่าเรามาน่ะไม่เห็นเหรอ ไม่ได้ดูจริงเหรอ ถามจริงนี่จิกเลยครับเพราะว่าตอนนี้ครับ punish เรากำลังจะรีนะผม ไปเรียบร้อย เฮ้ยแต่อย่างนี้ต้องมีศพแล้วครับเพื่อนๆมันต้องมีศพแล้วครับเพื่อนๆโอเคครับจัดการไปก่อนละหนึ่งคิว วิ่งผ่านแค่นั้นเอง เรียบร้อยฮะ ปึ๊บโอ้โหไม่โดน อืม แหมตานี้มาเติมมันดีครับก็ปล่อยเพื่อนไปก่อนแล้วกันผมเฮ้ย อืม skill ไม่ถึง ยังไงดียังไงดียังไงดี เอา ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บตายไหมไม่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 ตายตายตายแล้ว ผมตายแล้ว ตายเถอะ ในทีมเราก็ ไม่มีแท้งนะฮะ ไม่มีแท้งครับแต่ตอนนี้ผมมาเติมแล้วครับผมเพื่อนผมตายห่วงไปก่อนแล้วเอมิลี่ก็แรงครับติเดี่ยวอย่างนี้ครับผมแล้วตอนนี้ผมมาครับปา skill ไปพุ่งเข้าไปแล้วก็ปาดปาด ปาด มันไม่ตายเหลือน้อยเดียวเองอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับไปก่อนไปก่อน ฟาร์มก่อน อันนี้ป่าเขาอยู่บนนะ ผมวิ่งต้องวิ่งไปดูบูเขาดีกว่า บูน่าจะเกิด ถ้าวิ่งไปเติมน่าจะไม่ทัน ขโมยบูดีกว่าครับ ครับ อืม ไปดูซิ เลสยังอยู่หรือเปล่า เลสไม่อยู่นะครับอันนี้โอเค ฟาร์มเราต่อครับ ตอนนี้มีอารัมนะครับเราต้องระวังหน่อยครับแต่โดนจับนะครับผม เราเลือก Kaine มาเขาก็เลือกอารัมมาพร้อมที่จะจับเรานะไม่รู้จะได้จับเราหรือเปล่าครับ แต่ตอนนี้คือน้องเทลกับน้องปากังก้านะผมก็คือโอ้มาอีกแล้วครับบนสี่นะ
ศัตรูหายไปแล้ว
ครับรองเท้าวิ่งก่อนเลยครับวิ่งครับ วิ่งหนีอ่ะ เอาไงดีอะเคลียร์กลางก่อนไหม ดักไปครับตอนนี้เติมหลังแล้วมีการบวกกันเกิดขึ้นแล้วแล้วผมก็คือมามาตุ๋ยตูดแล้วครับผมเอาเอานี่ก่อนสองตัวนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ปาดหน้าเค้กไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมก็ตาย เทลฝั่งนู้นนะครับฆ่าไปห้าตัวแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้สกอร์ครับสี่ต่อสิบนะครับวันนี้ผมก็ต้องฟาร์มก่อนครับเขาเรียกว่าปล่อยให้ตายใจ ป้อมน้อยดูแลง่ายนะครับคุณผู้ชม และแกจะเสียใจที่ไม่แบนเรา <laughs> ตอนนี้เขาเริ่มจะยิ้มแล้วครับผม ฝั่งนู้นเขาเริ่มจะยิ้มแล้ว แต่อาอารัมไม่ได้ไม่ได้ดูแลเพื่อนนะ อารัมไม่ได้ดูแลตัวของ เทลนะเทลต้องโดนแล้วเทลเทลแหลมอะ ไอ้มากังก้าก็เลือดน้อยเนี่ย แต่ผมจัดเทลก่อนเลยดีกว่าครับเทล เทลจ๋าปึ๊บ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 พุ่ง ลัดลัดเรียบร้อยไม่ได้ลัดครับเพราะว่าผมมาเก็บเองครับผมเฮ้ยตอนนี้มีคนเลือดน้อยครับมีคนหลงครับปาดเรียบร้อยครับตายสองฮะ double kill มาแล้วผมตอนนี้ขอเดินอ้อมก่อนนะครับผม รู้สึกว่าอารัมกำลังหิวโหยเอ้ยเจอไบก่อนครับผมแล้วก็ปาดไปครับ triple kill ครับผมเหลืออารัมครับ อารัมนี่ครับปาดไปก่อนครับ สี่ตัวครับผมเหลือเอมิลี่โอ้โหเอมิลี่มันเตะแรงแต่ว่าผมมีอลิสมาช่วยครับผมเรียบร้อยครับผม mega kill มาแบบงงๆครับแล้วผมก็เกิดแบบทันควันแต่ว่าป้อมล่างนี่เสียหายไปแล้วครับผม ผมก็เอา dark เลยตอนนี้ครับผม น้องฉี่ครับเดินมาการเลนแล้วแต่ผมเอา dark อยู่ ต้องเอา buff ให้เพื่อนบ้างแล้ว โอเคไป ดูบูดิ บูไม่อยู่ครับโอเค ขโมยครับตัวเล็กตัวน้อยเอาให้หมดครับผมต้องรีบเกิดก่อนครับ บายมาครับ ถอยก่อนครับผมต้องไปฟาร์มก่อน เดสก็มา เฮ้ยตรงกลางมีประเด็นครับ อ่าเรียบร้อยผมมาแล้วครับ สวัสดีมากังก้าปาดตายสวย เดินผ่านก่อนครับแล้วก็ไปฟาร์มต่อครับผม เลสมาโอเคสวย ขโมยให้หมดครับ เอมิลี่ด้านล่างอยู่นะ เฮ้ย เอมิลี่ไปเลสเรานะครับผม แต่ว่าฉีกับอลิสกันอยู่นะแต่ว่าป้อมกลางป้อมกลางเราคีบเข้า ป้อมกลางเราคีบเข้า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม พอดี creep อีก wave มาด้วย แต่ว่าผมลงไปเติมล่างก่อนดีกว่า ผมมีรองเท้าวิ่งเร็วรู้สึกว่าเทลจะเลือดน้อย อาจารย์เอ๋ปื๊บปื๊บเรียบร้อยครับ อ้าว จับจับใครจับใคร สวัสดี มา รอรอปาดเลย ควงเรียบร้อย ตอนนี้ครับ เจ็ดนาทีเก้าตัวนะครับคุณผู้ชมไป ไปเรื่อยๆครับ แวะก่อนแวะแวะเอา นกน้อยก่อนนกน้อย ตัวอะไรวะเนี่ยไป อืมป้อมเฮ้ย <coughs> ไปดูบูก่อนนะครับ เฮ้ยไบค์ เอาไงเอาไงเอาไงหลอกล่อยหลอก หลอกล่อก่อน ฟาร์มก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถบวกได้หรือเปล่านี่ save ก่อนครับ save อยู่ save อยู่ มีประเด็นอีกแล้วครับข้างบนครับมีการตายกันเกิดขึ้นครับผมเทพยอนผมตายโหงไปแล้วครับหนึ่งตัวฮะ น่าจะโดนจับนะครับผม ตรงกลางมาฮะ ต้องรออลิสวางวงใบครับเราไม่มีแท้งนะฮะตัว damage ก็ไม่มี
Keep a lookout.
เดี๋ยวแวะเอาเลสก่อน ผมว่าเขาต้องมา มานี่แน่เลยอะ dark แน่เลย นี่ไง สวัสดีเอ้ยเอ้ยโดนโดนผมโดนผมโดนผมโดนเอ้ยเฮ้ยมันไปโดนมันโดน dark ตี เกือบตาย มันฟิกเข้าไปตรง dark ครับแล้ว dark ก็ตีมันตายครับผมแล้วตอนนี้โอ้โหทีมเราได้อยู่ครับอ่าตายโหงหมดเลย เราจะได้สองตัวนะฮะ ครับเฮ้ยผมต้องไปช่วยยอนนะ ยอนผมโดนเอมิลี่ไล่เตะนะครับผม อ้าวอ้าวอ้าวไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับมาเปิด ulti วิ่งไปไหนอะ skill โดนเรียบร้อยพุ่งปาดเรียบร้อยไม่เป็นไรครับ แบ่งแบ่งกันไปแบ่งแบ่งกันไปเราจะโหดคนเดียวไม่ได้นะ ตอนนี้มันได้ dark ไปนะผมเอามังกรคืนก่อน เฮ้ยเลนกลาง creep เข้า ทันไหมเนี่ยเพื่อนเกิดมาวิ่งไปกลางเนี่ย โอเคสวย เดี๋ยวเราวิ่ง สวนไปเลยครับผม เอ้ย ไอ้นี่ อืมเอ้ยมัน ulti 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 อืมโอเค โห ดูย้อนสวนกับไมค์กาบโอ้โห เอาก็ตายไปข้างอ่ะ โคตรตึง เดี๋ยวไปหาล้วงก่อนครับ รู้สึกไมก้าอยู่ตรงนี้นะชุดเดียวตายไหมเนี่ย อ้าวอันนี้อะไรเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปก่อนแล้วอารัม <laughs> อารัมนะครับผม ไม่เอาไอตัวนี้ไม่เอาไอตัวนี้ไม่เอา ไอตัวนี้ไม่เอาอะเฮ้ยไมเกนก้าครับไมก้าแหลมมะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดักก่อนเดี๋ยวดักก่อนเฮ้ยบายข้างบน เอมิลี่ก่อนเลยแล้วกัน ปาดไปก่อนครับเรียบร้อย เดินผ่านก่อนเดินผ่านไปหาไบร์ทก่อนนะครับผม ตรงกลางมีประเด็นแต่ไบร์ทยังไม่มานะครับผม นี่ครับ อาด อืมสวย เทลเทลเอ้ย เออไปหนี หนีไม่ทันไปครับ โอ้ยฝั่งเราตาย แล้วเราเอาเทลลงแบบเดินผ่านก็ตายแล้วอะ เทลนะ เดี๋ยวรอ รอเดินก่อนนะครับ อืมมีการบวกเกิดขึ้นนะฮะ อุ้ย เอาเอาอีนี่ก่อนเลย เอ้ยหนีก่อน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 มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เรามาเรามา แวะก่อนครับ แวะเอาเลือดหน่อย ตอนนี้ฝั่งนู้นได้ dark อีกแล้วนะ มันมันไม่ใช่สูสีละเฮ้ย ไอ เทลโดนครับผม นี่มาเกงกาก่อนเลยอืมสวย อารัมจ๋าอารัมจ๋า ปาด ตายซะตายซะอารัมสวย ตอนนี้ครับเหลือไบร์ทตัวเดียวไบร์ทไปไหนไม่รู้นะแต่ว่าตอนนี้นะ <laughs> ไอไอดาร์กเดินไปไหนเนี่ย อือหืออืม ขยันเดินจริงๆเลย วันน้ำหมดอะแวะไปเอาบูก่อนนะ โอเคบูยังอยู่นะครับผม ไบร์ทหายไปไหนไม่รู้อะ แอบไปซุ่มอยู่ในป่าแน่เลยครับ แล้วก็ฟาร์มก่อนนะครับฟาร์มรีบเอาก่อเกิดก่อนนะครับผม ไปครับหายตัวฮะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้เกิดกันหมดแล้วนะครับผม นี่ไง ปาดไปเลยครับปื๊บไปหนีครับผมหนีเอาไปมาติแล้ว เฮ้ย โอเคสวย เฮ้ยคลิปเลนล่างเข้าฮะ
Destroyed a tower. Shut down. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไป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 
ถูกโจมตี
Time to end this little game. Into the shadows.
เคลียร์ก่อนครับ
Try me.
ตอนนี้ก็แบบว่าสูสีมากนะครับแต่ตอนนี้เรา เอ่อสิบเจ็ดคิวนะฮะ เฮ้ย เทลอยู่คนเดียวนะ เทลยืนชิดขวานะไม่รู้จะมีคนอยู่แถวนั้นหรือเปล่านะครับผม ซุ่มก่อน แถวนี้ไม่มีใครอยู่เลยขอดันป้อมก่อนแล้วกันนะครับ ตรงกลางรู้สึกว่าจะมีประเด็นครับ ตอนนี้คลิปเราดันไปแล้วนะป้อมล่างนะ ไบร์ทอยู่อยู่ล่างนะครับผม อารัมเปิดตาแล้ว เสร็จโดน เทลเทลต้องหลงเทลต้องหลงเฮ้ยสวย ไม่กล้าเหรอเฮ้ยมัน flicker มัน flicker โอ้โห
An enemy has been defeated.
ไหวไหมเนี่ย อุ้ยย้อนผมเกิดแล้วแล้วนะครับเราไปดู dark ก่อนนะครับผม ตีอยู่ไหมไม่ได้ตีนะ นี่ไง โอ้ย น่ากลัว เฮ้ยมันเปิดตามันเปิดตา มันยังตีอยู่นะยังตีอยู่นะ เอาได้ dark ไปเลยแต่ว่าผมปาปาดนะจุดๆนี้ครับเรียบร้อย หนีก่อนโอ้โหตายเลย แอบก่อน ปึ๊บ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  ตีเออเกือบแตกเอาคืนเอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเคียวก่อนนะครับ เคียวมา ซื้อเคียวรอไว้ก่อน ตีป้อมก่อนครับ แล้วตอนนี้ อ่าไอสองตัวนั้นน่าจะดันป้อมไม่ได้นะผม เหลืออารัมกับกับทางด้านของ ตัวตลกนะ
Time to end this little game.
ดักก่อนนะ ตอนนี้เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแล้ว มันต้องเจอผมแบบจ้าเอเรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
ลำมาครับ หาเราไม่เจอนะ หาเราไม่เจอนะผม
Dark Slayer ของศัตรูกำลังดันป้อมอยู่
วิ่งหนีแบบ สุดตรีนะฮะวิ่งหนีก่อน
Watch yourself.
ค่อยๆไปครับตอนนี้ป้อมเรา เฮ้ยไปอยู่ตรงนี้ฮะ
It's over.
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรทำอะไร แอบกดออกของหรือเปล่า เรียบร้อย เอมิลี่ครับ
Has destroyed a tower.
หวัดดีเอมิลี่อือไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวลำจับเดี๋ยวลำจับหนีก่อนนะผมเข้าไปทักทายเฉยๆนะเทพยอนผม แอบอยู่นะแอบอยู่ ตอนนี้เราไปอ้อมหลังนะครับ เฮ้ยเรียบร้อย
Been defeated.
อาราม เรียบร้อยเอาเทลอยู่ตรงนี้ครับปาดเข้าไปดิจะวิ่งมาทำอะไร
Onslaught.
เออขึ้นป้อมไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ เราต้องจบให้ได้ครับจังหวะนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วแต่ว่าตอนนี้ มัน ไปไม่ถึง
Has destroyed a tower.
อ่ามากังก้าครับ ตีไปเรียบร้อยครับจบเลยเพื่อนจบเลยจบเลยจบเลยเรียบร้อย <laughs> โคตรตึง โคตรตึง นี่ พลิกเฉย เรียบร้อย นี่เป็นไงล่ะ mega kill นะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยรอบไปยี่สิบเอ็ด kill นะครับผม โอ้ตึงอยู่เนี่ยเกมเนี้ย เอาเรื่องครับนะครับคุณผู้ชม เอาเรื่อง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายกับน้องเคนคุงฮะ